วันนี้จะเอาตัว2ระบบนะครับ ไป test ยิงนกนะครับ วันนี้ ก็ ตัวนี้ 1,700 บาทนะครับ เป็นทรงกำคอนะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้ 1 ชุดนะครับ ลูกดอก 1 ลูกนะครับ ยางแล้วก็ในชุดนี้ก็จะให้ roller ไปด้วยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ลูกกลมแบบนี้นะครับ ลูกเหล็กกลมขนาด 5 มิลนะครับ ให้ไป 100 ลูกนะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ไก Easy Lock นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ยิงเองอยู่นะครับ เอาตัวเก่ามารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้จะเอาตัวนี้ไปยิงให้ดูนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ก็ปลดตรงนี้มันจะปลดได้นะครับ เราก็ปลดออกเลยนะครับ ถ้าจะยิงปลานะครับ ก็ปลดออก แล้วก็ใส่ยางกลับไปเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับของยางตรงนี้แล้วก็มัดยางมัดลูกดอกยิงแบบปกติเลยนะครับ ยิงแบบปืนยิงปลาปกติ ถ้าเราจะยิงนกนะครับ เราก็ใส่ตัว ชุดดันลูกเข้าไปนะครับ ใส่ในรูเดียวกันกับลูกดอกนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอายางนะครับคล้องเข้าไป ไอห่วงตรงนี้นะครับ ผมทำให้ ยางมันลอดเข้าไปได้นะครับ ผมจะไม่ตัดเป็นสันฉลามนะครับ เพราะแบบนั้นต้องมัดยางต่างหากนะครับ ตัวนี้มันเป็นยางตัวเดียวกันเลยนะครับคล้องเข้าไปแล้วก็ล็อก นะครับ ครับ ก็จะเป็นยิง2ระบบนะครับ ตัวนี้เราฝังแม่เหล็กไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็น2ระบบนะครับ ตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ จะสามารถใส่ลูกเหล็กเนี่ย ได้ประมาณ10กว่าลูกนะครับ ใส่ลงไปในรูตรงนี้นะครับรูข้างบนนะครับ ใส่ลงไปได้10ลูกนะครับ เวลายิงมันก็จะออกเป็นลูกปลายเลยนะครับ เหมือนยิงปืนลูกซองปืนแก๊ปอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเราดึงมานะครับตำแหน่งที่แม่เหล็กมันอยู่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะ มาดูดติดตรงนี้นะครับ ส่วนลูกที่เหลือมันก็จะอยู่ข้างในนะครับ ลูกแรกมันก็จะดูดติดตรงนี้นะครับ หรือว่าจะยิงทีละลูกก็ได้นะครับ ใส่ลูกเดียวยิงก็ยิงได้เหมือนกันนะครับ ใส่ลูก2ลูกแล้วแต่เราจะใส่เลยนะครับ แม่เหล็กผมฝังไปให้มันจะใส่ได้10ลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้จะเอาไปลองไปยิงนกดูไปดูกันครับ มันนึกว่ามันแบบนี้ มีอย่างบ่มี วิ่งวิ่งวิ่งตัดตัดตัด
เสียงดี
บ่มีหยัง
เป็นตาถืกใจ
เดี๋ยวเข้าไปใกล้ ดังปอกเลยอะ เขาฝากครับ
ใช่บ่
มองยางครับ
อยู่พื้นบ่
แม่นครับ นี่ครับ
ใช่บ่ ทางเฮาบ่ โอ้ ทางบ่เกม ต้องขี่เอาไปทางนั้น มันเห็นนะ พอ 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 เบรก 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 อีก อีกหน่อย พอ พอ อีก อีก
ครับ เป็นไงกันบ้างครับ ผลงานกำคอสองระบบนะครับ ตัวนี้สองระบบยิงนกได้ยิงปลาได้นะครับ ตัวนี้เป็นชุดยิงนกนะครับ 1,700 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 1,700 นะครับ ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอกยิงปลา มีท่อ PE มีชุดยิงนกให้นะครับ ครบชุดนะครับ มีลูกยิงนกให้ 100 ลูกด้วยนะครับ ลูกดอกยิงปลาให้ไปหนึ่งลูกนะครับ 1,700 บาทนะครับ ระบบไก Easy Lock นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ฝากกันมาด้วยครับ